คุณจะเป็นได้เท่าที่คุณคิด เชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่เชื่อ ต่อให้วันนี้มีคนเป็นหมื่นเป็นพันเป็นร้อยคน มาบอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะยังรัก เชื่อศรัทธาในเป้าหมายของตัวเอง และมุ่งมั่นมันต่อไปเพื่อสานฝันของตัวเอง แต่ในมุมกลับกันค่ะทุกคน ต่อให้วันนี้มีคนเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพัน มากระซิบข้างหูของคุณ บอกว่าคุณทำได้ ถ้าคุณไม่ได้เชื่อมั่น ไม่ได้ศรัทธาในตัวเอง ไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอ และไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นมากพอ คุณก็จะมองไม่เห็นความเป็นไปได้อยู่ดีค่ะนะคะ วันนี้บอสหนิงมาให้นิยามในเรื่องของผู้ประกอบการต้นแบบนะคะ แล้วก็สินค้าที่สามารถที่จะนำไปสู่ตลาดโลก อย่าลืมว่าบทบาทที่บอสหนิงทำเนี่ยนะคะ แล้วก็ทีมงานที่บอสหนิงทำ ผู้ประกอบการทุกๆคนที่เข้ามามีบทบาทในการที่จะส่งออกร่วมกันเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้ขายเพียงแค่สินค้า แต่พวกเราเปรียบเสมือนทูตวัฒนธรรมที่ส่งสินค้าที่ได้มาตรฐานที่มีคุณภาพและเป็นหน้าเป็นตานะคะของประเทศไทยเรานะคะ ส่งสารไปด้วยรสชาตินะคะ รูปลักษณ์กลิ่นเสียงที่จับต้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองมาฟังนะคะ สินค้าตัวอย่างแล้วก็เจ้าของแบรนด์ต้นแบบที่บอสหนิงเอามาให้เป็นเกสพิเศษในวันนี้ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ชฎาไทยนั่นเองค่ะนะคะ คุณพี่อุ๋ยนั่นเองนะคะ เริ่มต้นจากวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็ได้มีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของ Product นะคะ แล้วบอสหนิงจะมาเล่าให้ฟังว่าสินค้าที่สามารถที่จะส่งออกต่างประเทศ ตลาดยุโรปอเมริกาอังกฤษได้เนี่ยนะคะ จะต้องมีมาตรฐานอะไรบ้างในเบื้องต้น จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของคนไทยน่ะนะคะ หรือว่าแบรนด์ เอส เอ็ม อี เอ่อ หรือวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะคะ โอท็อป ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ล้วนแล้วเป็นสินค้าที่แบบว่ามันมีหลากหลายนะคะ แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบได้คุณภาพนะคะ เพียงแต่ว่าการ present ตลาดโลกเนี่ยนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ย ต่างประเทศเนี่ยนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขายังเข้าไม่ถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์ไทยนะคะ ยังไม่ได้หลากหลายนะคะ แล้วก็มันมีเพียงแค่ product ไม่กี่ตัวนะคะ ที่แบบเป็นที่รู้จักนะคะ ในตลาดโลกหรือว่าชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ แต่ว่ามันยังมีสินค้าอีกหลากหลายมากๆ ที่เราไม่ได้นำออกไปนะคะให้ชาวต่างชาติหรือว่าให้ชาวโลกเนี่ยเขาได้ลองชิมได้ลองทานแล้วยังมีแบรนด์นะคะต่อให้เป็นวิสาหกิจชุมชนน่ะสินค้าของเขานี่แบบทุกคนคะถ้าใครยังไม่เคยได้ลองได้ทานเนี่ยก็คืออยากให้ หันไปลองบ้างนะคะเพราะว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ได้คุณภาพจริงๆนะคะไม่แพ้กับแบรนด์ดังๆที่มีขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าเลยนะคะในมุมกลับกันนะคะส่วนมากแล้ว สินค้าที่แบบมีการต่อยอดจากวิสาหกิจชุมชนนะคะหรือว่า เอส เอ็ม อี Size S หรือกลุ่ม โอ ท็อป เหล่านี้ล้วนแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้วัตถุดิบหรือว่า ingredient เนี่ยนะคะมาจากแบบ ชาวสวนแล้วก็แปลงเกษตรจริงๆนะคะที่ได้มาตรฐานและก็คุณภาพนี่เป็นสินค้าที่ถูกต่อยอดนะคะมาจากงานวิจัยนะคะแล้วก็มาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อย่างที่บอสหนิงเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมบอสหนิงถึงอยากจะผลักดันสินค้าที่มีมีคุณภาพที่ดีๆที่ถูกซ่อนอยู่เนี่ยนะคะที่ยังเข้าไม่ถึงนะคะกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆหรือว่าลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยนะคะซึ่งเขาจะหาทานได้ถ้าเกิดว่าเขามาเที่ยวในเมืองไทยนะคะหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถ กระจายหรือว่ากระจายสินค้าเหล่านี้นะคะออกไปสู่ตลาดโลกได้จริงๆนะคะจริงๆแล้วเราติดแค่ในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานเฉยๆนะคะแต่ว่าตรงนี้บอสสิงห์กำลังจะประสานงานในเรื่องของกลุ่มโรงแพ็คนะคะที่ได้มาตรฐานที่พร้อมที่จะทำแพคเกจจิ้งใหม่นะคะเพื่อที่จะนำออกไปสู่ตลาดโลกนะคะและนี่ก็คือแบรนด์ของชฎาไทยที่บอสสิงห์ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะสินค้าของเขาเนี่ย ingredient นะคะนำมาจากการปรุงด้วยขั้นตอนแล้วก็กระบวนการของการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะคะแล้วก็งานวิจัยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพรวมไปถึงในเรื่องของรสชาตินะคะคือสามารถที่จะแข่งขันกับแบรนด์ดังๆระดับโลกได้แบบสบายๆเลยแล้วก็ราคานี้ก็คือราคาที่ย่อมเยาที่ ตลาดล่างแล้วก็ตลาดกลางเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสนับสนุนถ้าใครที่อยู่เมืองไทยอยากจะเป็นตัวแทนนะคะสามารถที่จะทักบอสหนิงเข้ามา หลังไมค์ได้เลยนะคะถ้าคุณอยากจะเป็นตัวแทนในการจำหน่ายนะคะส่วนตัวแทนในการจำหน่ายที่ต่างประเทศอันนี้ก็บอสหนิงเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคอมมิชชั่นอะไรยังไงนะคะขอบอสหนิงจัดการระบบเว็บไซต์นะคะแล้วก็แอปพลิเคชันนะคะที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android นะคะแล้วก็ iOS รวมถึง สี่ ภาษาด้วยกันค่ะนะคะแล้วก็ทั้ง สกุลเงินโลกทั้งหมดเลยนะคะ ขอบอสหนิงปรับระบบหลังบ้านก่อนที่จะนำไปให้ทุกคนได้ใช้นะคะ เพื่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็นให้มันมีมาตรฐานแล้วก็ศักยภาพนะคะมากขึ้นกว่านี้หน่อย ตอนนี้อยู่ในระหว่างของการปรับปรุงนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะแบรนด์ชฎาไทยได้เห็นหน้าตาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวบอสหนิงจะให้คุณ ฟังสั้นๆนะคะว่าวิสัยทัศน์ของคุณพี่อุ๋ยเนี่ยเจ้าของแบรนด์ชฎาไทย
สูงวัยใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุข พี่เองเดินทางมาครึ่งค่อนชีวิตแล้ว สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คือความสุข ในวันที่อายุเริ่มมากขึ้นเนี่ย เวลาชีวิตก็เหลือน้อยลง เราจะได้เรียนรู้ว่าควรจะใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรและกับใคร อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน
งานในการไปบรรยายแล้วก็ไปให้ความรู้นะคะกับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ไปแบ่งปันความรู้ไปให้วิสัยทัศน์นะคะของการเป็นผู้ประกอบการหรือว่า เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองยังไงนะคะบอสหนิงขอฝากช่องน้อยๆนะคะของบอสหนิงไว้ในอ้อมกอดแล้วก็ในหัวใจของทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับบอสหนิงแล้วก็ทีมงานของบอสหนิงและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสินค้า โอท็อป นะคะแล้วก็กลุ่ม ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี Size S ด้วยนะคะเพราะว่าบอสหนิงก็จะเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนี้นะคะพี่ๆเหล่านี้ที่เขามาฝากความหวังนะคะกับทุกๆคนนะคะในอ้อมกอดของทุกคนให้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยด้วยกันด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะบอสหนิงก็จะไป support ทุกๆคนแล้วก็ไปเป็นกำลังใจเป็นกองทัพหลังบ้านนะคะที่จะส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้บอสหนิงขอฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวไงเรามาติดตามต่อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ